สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงผลงานประสบการณ์และความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของปรมาจารย์วรัตนัทอัศกุลโกวิทนะคะ ว่าวันนี้อยู่ห้องเรียนป๋าก็สอนจบไปแล้วเพียงแต่ว่าได้แค่รั้วกับประตูรั้วนะคะ
ตอนจบไปแล้ว
ไปไม่ถึงหลังคา
ยังไม่ถึงหลังคา
ก็บอกแล้วว่าแค่นี้ก็พอแล้วก็บอกหลังคาหลังคา
อ๋อเผื่อไว้ก่อน
หลังคาได้แน่อะไรอย่างงี้โอ้โห
เดี๋ยวมันไม่มีอะไรสอนแหมแต่ว่าก็เพิ่ง
อ่ะแต่เสาร์หน้าเสาร์หน้าไม่อยู่นะเสาร์หน้าอยู่
เสาร์หน้าอยู่ที่บ้านภูเขานะครับสอนหลักสูตรเร่งรัดนะครับเรื่องการจัดบ้านยังไงให้ปังในยุคเก้าก็ถ้าสนใจอยากจะเรียนแบบทางลัดนะคือเอากลับไปใช้ได้เลยเนี่ยก็ไปเจอกันที่รีสอร์ทที่บ้านภูเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ สอบถามได้ที่รีสอร์ทบ้านภูเขานะคะ
จองไปก่อนนะ เออ
เพราะว่า
เขาต้องเตรียมตัว
ใช่ค่ะ ก็จะเรียน สองวัน หนึ่งคืน เริ่มตั้งแต่บ่ายวันเสาร์นะคะ ไปจบที่เย็นวันอาทิตย์
อืม
เอาให้เต็มที่กันไป
นะ
นะคะ อืม
ก็ฝากไว้แล้วก็ส่วนประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คือคืนวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นวันเพ็ญ
ค่ะ
มีการฝึกวิชาที่รีสอร์ทที่บ้านภูเขานะอาบน้ำมนต์จันเพ็ญน้ำมนต์
อืม
พุทธาคมน้ำมนต์สารพัดพิธีร้อยแปดเนี่ยนะครับแล้วก็
มีอะไรใส่ไปให้หมด
เออ
ประมาณนั้น
แล้วก็ตบท้ายด้วยแช่น้ำมนต์ช้างผสมโขลงนะครับให้มันสมกับวันศุกร์นะเมตตามหาเสน่ห์เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ศุกร์เนี่ยบอกแล้วนะ ศุกร์เนี่ยจะทายไปถึง ทรัพย์สมบัติด้วยนะคะความมั่งคั่งเงินทองอยู่ที่อยู่ที่ดาวศุกร์ด้วยนะคะ
อืมอืมอืม อืม อ่ะก็ไปฝึกกันส่วนเช้าวันรุ่งขึ้นก็ มี โยคะนะที่ห่างหายไปนาน
อืม
โยคะแห่งเต๋าหมวกดำนะตาโตจะมามาทำท่าอะไรแปลกๆให้ดู
ค่ะ เราก็จริงๆเรา
เออ
เราเราไปทำบริเวณหัวมังกรนะ เพราะว่าเราต้องการจะไปรับพลังดินด้วยนะคะ
เออก็ไปฝึก แต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่ป๋าบอกแหละคือ
Earth Energy
เออไม่ต้อง แค่เดินถอดรองเท้าเนี่ยสักสิบห้านาทีเพื่อปรับพลังนะเขาบอกว่าในร่างกายเรามีอนุมูลอิสระนั่นแปลว่ามันไม่มีขั้วไม่มีตัวจับด้วย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นการที่
อนุมูลอิสระที่ว่าเนี่ยจะเป็นขั้วบวก
เออ
ไม่มีขั้วลบ หรือว่าเป็นขั้วที่
ไม่มีขั้วลบ
ไม่มีคู่ ตามปกติแล้วต้องมีคู่
เออ มันต้องมีคู่
อืม
พอมันเป็นอิสระเนี่ยมันก็จะไปจับนู่นจับนี่แล้วก็ทำให้เกิดเป็นมะเร็งนั่นแหละง่ายๆอ่า
ใช่เป็นโรคร้ายต่างๆได้มากมาย
เพราะฉะนั้นการที่เราไปเดินเท้าเปล่าบนสนามหญ้าหรือว่าบนพื้นเนี่ยมันก็จะทำ
คือการถ่ายเท
มันให้เราสัมผัสแล้วเราก็จะรับประจุ มา
อืม
ประจุเนี้ยมันก็จะมาจับคู่กับอนุมูลอิสระ
ค่ะ
เออเพื่อให้มันสมบูรณ์มันก็จะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น
กรณีนี้ก็คือใช้พลังแห่งปฐพีนะคะ
เออ
มาล้างร่างกายแบบหนึ่ง
ฝรั่งนี่เขาสนใจอะไรเขาสนใจจริงจังนะ
ฟื้นฟู อืม
แล้วเขาก็ศึกษามันจนถึง เป็นเชิงวิทยาศาสตร์เป็นระบบวิทยาศาสตร์เลยนะซึ่งจริงๆไอ้ความรู้แบบนี้ทางเอเชียเราเนี่ยมีมาก่อนมีมานานแล้วการเดินเท้าเปล่าเนี่ยนะครับ
ถึงแก่น ใช่ คือคืออย่างนี้ป๋าเขามีคำอธิบายรู้ไหมว่าจริงๆแล้วสภาพอากาศหรือว่าสภาพพืชพันธุ์เนี่ยนะ
อืม
มันบอกได้ว่าบุคลิกของผู้คนเนี่ยจะเป็นยังไงในพื้นที่นั้นๆเช่น
อืม อืม
ถ้าทางเมืองหนาวเนี่ยต้นไม้ของเขาเนี่ยจะโตไปทางระบบรากมากกว่า
อืม อืม
แต่ต้นไม้ทางเมืองเราเนี่ยจะโตขึ้นที่เป็นใบกับดอก
อืม
ทีนี้เวลาการการโตแบบนี้มันใช้พลังชีวิตต่างกัน
อืม
และจะทำให้ผู้คนในแผ่นในในภูมิประเทศแบบนี้ต่างกันด้วย ถ้าเปรียบเทียบในการปลูกต้นไม้ใน
อืม
พืชพันธุ์เดียวกันแต่ปลูกที่เมืองหนาวกับปลูกที่เมืองร้อนเนี่ยปลูกที่เมืองร้อนเนี่ยจะโตใหญ่ใบสวยแต่ว่าของเขาเนี่ยบางทีอาจจะสักเมตรหนึ่งเขาก็จะออกดอกออกผลแล้วนะคะ
อืม อืม
ทีนี้ความแปลกคืออะไรความแปลกคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นระบบราก
อืม
จะ ผู้คนเนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดระบบรากเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดด้านจิตวิญญาณอัพไปการใช้สมองการค้นคว้าแบบนี้
อืม อืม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  อ่า
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นระบบใบ
เออ
นะคะและลำต้นไม่ใช่ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับระบบการย่อยเว้ย
entertain เออ
ไม่ใช่การคิดกินเป็นหลัก
โหนึก นึกว่านึกนึกว่า
กินเป็นหลัก
entertain สวยงามดอกดอกออกดอก
สนุกสนาน ใช่ไม่มี เขาบอกว่า
เออาก็ออกดอก
จะจะระบบเกี่ยวกับการย่อยและช่องท้อง
เออ
นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
เออ
ก็คืออย่างที่ป๋าบอกเนี่ยมันคือการ
เออ
entertain แบบนึงคือมันคือความความสุขการย่อยการ
เออเออ
กินใส่ใจเรื่องการเป็นอยู่ใส่ใจเรื่องการกินอ่ะไม่ได้ใช้แบบว่าจะคิดจะค้นคว้าเนี่ยไม่ค่อยมี
อืมอืม เอ้า
น้อยกว่าน้อยกว่า
จริงเหรอ
เพียงแต่ว่าเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการ
แล้วแขกแขกอินเดียนี่มันร้อนหรือมันหนาว
ก้ำกึ่งเขามีเขามีร้อนจัดแล้วเขาก็มีหนาวจัด
อ๋อ
แต่ว่า เขาคือคืออย่างนี้ อินเดียเนี่ยเขาเชื่อว่า ความรู้ทั้งมวลเนี่ย มาจากอนูของพระผู้เป็นเจ้านึกออกปะ
อืมอืม
แล้วเขาเป็นส่วนหนึ่งแล้วเขาเชื่อว่าความรู้ใดๆก็ตามมันจะเป็น flow
ไหลมาเอง อืมเออ
flow มันจะลงมาที่เขา
เออมันจะไหลมาเองอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ flow flow ความรู้คำว่า knowledge เนี่ยนะคะ มันจะไปแนวทางเดียวกันกับความเชื่อทางด้านคือคือไม่ใช่ความเชื่อแนวความคิดแบบมนุษยปรัชญา คือว่าในโลกใบนี้เนี่ยมันมีความรู้อยู่แล้วนึกออกไหมมันมี
อืม
knowledge อยู่แล้วเช่น
อืม
พลังงานไฟฟ้าหรือว่าพลังงานอะไรต่างๆคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้ว
อืม อ่าอ่า มันมีของมัน
มันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
เราแค่เจอ
เราจะค้นพบหรือว่าเราจะไปได้ดึงแจ็คปลั๊ก plug in ปุ๊บแล้วมันจะไหลมาที่เราเมื่อไหร่
อ่าอ่า
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างกันหรือว่าพอเราได้ความรู้นั้นมาแล้วเรามาปรับประยุกต์ใช้เนี่ยก็คือมันก็อยู่ตามนั้น
อืมอืม อืม
เหมือนกับตอนที่ในสมัยดั้งเดิมที่ในเมืองจีนเนี่ยสามารถคิดค้นได้ตั้งแต่อะไรล่ะ เข็มทิศ
เออเออเยอะแยะ
การเดินเรือการทำแผนที่ใช่ไหมคะ
กระดาษ อืม
แล้วการต่อเรืออย่างเช่นการต่อเรือศาสตร์ของการต่อเรือของเขานี่มันคือคือ beyond เลยนะนึกออกปะ กองเรือของเขานี่คือมันจะใหญ่มากแล้วเรือมันก็จะใหญ่มากอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
รวมไปถึงกระดาษเอ่ยเครื่องวัด แรงสั่นสะเทือนใช่ไหมคะ ความรู้พวกนี้มันมีมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทางฝั่งจีนหรือว่าในสมัยก่อนดั้งเดิมเนี่ยมันไม่มีการอธิบายออกมาเป็นรูปลักษณ์ให้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ขั้นตอนมันเป็นแบบนี้นะอาศัยความเชื่อหรือว่าในเมื่อผู้คนยังไม่ค่อยคนธรรมดาทั่วไปอ่ะความรู้แบบนี้มันเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้คำว่านิทานตำนานหรือว่าความเชื่ออื่นๆ
อืม อ่ะ อืม อืม อืม
เป็นปาฏิหาริย์จากเทพเจ้าอ่ะมาอธิบายแทนไง
อ่าก็เป็นเรื่องเล่า อ่างั้นไม่ต้องมาสอนเยอะไม่งั้น
ใช่ ถูก
อธิบายเยอะแล้วคนมันก็ไม่เข้าใจด้วย
โอ้กว่า ใช่สุดท้ายมันก็ว่าเหลวไหลไร้สาระถูกไหม
นะ อืมอืมอืมอ่าก็เป็นรูปแบบนะ
อืมนั่นแหละเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราถึงบอกว่าในศาสตร์ฮวงจุ้ยทั้งหมดเนี่ยคุณอย่าคิดว่าคุณ มันไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเลย
อ่า
ทุกอย่างที่อธิบายมาหรือวิธีการทำมาเนี่ยมันพอเรามาจับกับวิทยาศาสตร์แล้ว
อธิบายได้
ยิ่งเราเรียนวิทยาศาสตร์มา อย่าง อย่างก้อยเนี่ยก็เรียนสายวิทย์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันหลายอย่างพออธิบายแล้วเนี่ยเราเข้าใจ
อืม อืม
เราเข้าใจว่ามันคือมันคือกระแสพลังมันคือคลื่นมันคือนู่นนี่นั่นแล้วมันคือการจัดการที่เรามองเห็นได้จริงๆ
อ่า
ไม่น่าเชื่อนะคะ
หรือมันคือสภาพความเป็นอยู่เป็นสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง
อ่ะ นะถ้าสนใจนะครับก็มาเรียนได้ที่อาคารเรียนของชื่อจันหมานะครับทุกวันเสาร์นะเสาร์หน้าเราไม่อยู่แต่ว่าที่โรงเรียนก็ยังเปิดเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับตั้งแต่เดือนหน้านะตั้งแต่วันหลังวันที่สามสิบมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
อืม
ที่อาคารเรียนของชื่อจันหมาในห้องเคล็ดนะครับเขาจะหยุดหนึ่งวันทุกวันอาทิตย์ ต่อไปนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนาเดือนมิถุนาเป็นเดือนอะไรกรกฎาคม
อืม
ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาเนี่ยห้องเคล็ดจะปิดทำการทุกวันอาทิตย์ในสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หยุดหนึ่งวัน
อืม
ประกาศให้ทราบ
ค่ะ
เผื่อคนที่ไม่คุ้นชินนะโอเค อ่ะวันนี้
เคล็ดหนึ่งของท่านอาจารย์หนึ่งเคล็ดของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์บอกไว้ว่า
เคล็ด ว่า
ตามปกติโดยทั่วไปแล้วนะคะไม่ควรนำภาพหรือรูปจำลองของเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งทั้งหลาย
อืม
ตั้งไว้ในห้องนอนเพราะเป็นการไม่สมควร
อืม อืม
ควรจะได้ตั้งไว้ในห้องทำงานห้องอาหารห้องโถงหรือห้องรับแขก
อืม อืม
จึงจะเป็นการเหมาะสมกว่า โดยที่สามารถกำหนดทิศทางตั้งที่ดีต่อเจ้าของได้ด้วยการดูทิศที่ดีที่สุดหรือเป็นมงคลที่สุดเช่นทิศเจริญรุ่งเรืองก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครรู้ไม่รู้ถ้าไม่รู้ก็ใช้ตำแหน่งมั่งคั่งในในห้องโถงหน้าเลยก็ได้คือยืนหันหน้าเข้าบ้านแล้วก็มุมในซ้ายสุด
อืม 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 อ่าก็ตั้งได้แต่ว่าจริงๆตั้งได้ทั่วๆไปอย่างที่บอกนะห้องอาหารก็ตั้งได้ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ต้องไม่ต้องคำนึงถึงขอให้มองเห็นในขณะที่เรานั่งกินข้าว
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ก็เป็นมงคลแล้วนะครับ
บอกบอกว่าอะไรรู้ไหมในการตั้งบูชาเทพเจ้าเงินตรานั้น ที่สำคัญแล้วเนี่ยควรจะตั้งเทพเจ้าเงินตราหันหน้าไปสู่ประตูหน้าเสมอ
อืม
ซึ่งอาจจะตั้งประจันกับประตูก็ได้ง่วงนอน
ไม่ใช่โดน
ฮะ
โดนโดนใช่โดนน้ำยาไอ้ เหมือนอะไรอ่ะ
เปปเปอร์มินต์
อ่ะละเออนั่นแหละ
แต่ตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือ
อย่าดม อย่าดมเข้าตา
จะถ่ายเยอะทำไมแล้ว อ่ะแต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดนะคะคือตำแหน่งเงินทอง
อ่า
ซึ่งจะตั้งอยู่ในจุดไกลสุดและทำมุมทะแยงกับประตูหน้าเห็นไหมก็คือ
อ่าเนี่ยแหละก็มุมในซ้ายสุด
ถ้ามุมในซ้ายสุดไม่มีก็เลือกมุมในขวาสุดแทนก็ได้นะคะ
ก็ได้ครับ
นอกจากนี้ควรตั้งต้นไม้เงินต้นไม้ทองเอาไว้คู่กัน
อืม
หรือเอาไว้ทางด้านหลังของเทพเจ้าเงินตรานะคะ
อืม
จะทำให้เคล็ดมีพลังในการก่อให้เกิดโชคทางด้านการเงินได้มากที่สุด
วันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งไอ้ต้นไม้เงินต้นไม้ทองเราไปซื้อแบบที่เขามีขายตามร้านสังฆภัณฑ์ใช่ไหม
อะไรคะ <laughs> เดี๋ยวมัน
ไม่ใช่ไหม
ถ้าถ้าใบโพไม่ควรนะ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่อัญมณีไม่ใช่เหรอ
มัน
คือ คือคืออย่างนี้อย่างนี้จริงๆจริงๆแล้วเดี๋ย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 ว
เอาก็เรา เอาก็เราก็บอกต้นไม้เงินต้นไม้ทอง
ใช้ใช้เป็นต้นไม้อัญมณีดีกว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วคือต้นไม้ต้นไม้เงินต้นไม้ทองของเขาเนี่ยไม่แต่มันออกมาเป็นใบโพเกินไปเปล่าแล้วเราก็รู้ว่าโดยใจเราอ่ะเราก็จะรู้ว่านี่คือสัญลักษณ์ของสัญลักษณ์ของ
อ่าโอเค อ่าเอาอย่างนี้อย่างนี้เราไปหา อ่าต้นไม้
พุทธศาสนา
เราใช้ซิทรีนแล้วกันนะต้นไม้ซิทรีนนะ
เออใช่มันก็ดูเป็นสีทองแล้ว
โอเคโอเค
หรือไม่งั้นเนี่ยเคล็ดอีกเคล็ดหนึ่งที่ ที่พูดถึงว่าต้นไม้เงินต้นไม้ทองเนี่ยก็คือต้นไม้มีแกนและส่องไฟขึ้นอันนั้นก็เป็นต้นเป็นเคล็ดต้นไม้เงินต้นไม้ทองแบบนึงเหมือนกัน
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนไง เดี๋ยวลูกศิษย์เราซื่อไงพอบอกต้นไม้เงินต้นไม้ทองกูไปร้านสังฆภัณฑ์เลย
อ๋อโอเค <laughs> ไปหาที่ร้านสังฆภัณฑ์อย่านะ ต้นไม้ซิทรินหรือต้นไม้อัญมณีดีกว่าเราใช้คำพูดนี้แล้วกัน
อ้าว โอเค
หรือหรือหรือต้นไม้ที่มีเหรียญน่ะนึกออกเปล่าเคยเห็นใช่ไหมต้นไม้ที่มีเหรียญแล้วเขาทำเป็นเหรียญจีนเต็มต้นอ่ะเนี่ยต้นไม้เงิน
อ่าอ่า เอาดูให้มันเหมาะสมแล้วกันอย่าดูมันเป็นงานวัดเกินไป
อืม อ่าไม่ได้นะค่ะ
นะ อ่ะวันนี้เราสองคนให้ความรู้ลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน สัปดาห์หน้ารายการอาจจะกระท่อนกระแท่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งแก๊งเราไม่อยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างไงแต่ว่ายังไงพยายามจะมีรายการให้ทุกวันเหมือนเดิม
ค่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ